ศาลา13แฟนสยอง ทุกคนเชื่อเรื่องความตายว่ามันอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมกันหรือเปล่าครับ วันนี้นั่งคุยกันอยู่ดีๆ พรุ่งนี้อาจจะตายจากกัน เราคงเคยได้ฟังเรื่องทำนองนี้กันมาอยู่บ่อยๆ แต่เรื่องราวต่อจากนี้ มันยังคงติดค้างอยู่ในใจของตาล สาวออฟฟิศคนหนึ่ง ที่ปัจจุบันเธอ ยังครองสถานะโสดอยู่ เธอเล่าว่า วันนั้นยังจำได้ไม่เคยลืม ว่าได้สูญเสียคนสำคัญในชีวิต ไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับคืนมา ย้อนไปเมื่อ5 ปีก่อน วันนั้นตรงกับวันศุกร์ ซึ่งบอกก่อนว่า เอ็มซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของตาลเป็นฟรีแลนซ์ และคบกับตาลได้ประมาณ10 ปีแล้ว วันนั้นก็เป็นอีกวันที่ตาล รีบร้อนในการเดินทางไปทำงานเช่นเคยครับ โดยตาลเปิดใจเล่าให้ฟังว่า เธอเป็นคนที่นอนตื่นสายแทบทุกวัน เพราะชินกับการนอนดึก และไม่เคยแก้ไขเรื่องนี้ได้สำเร็จ ถึงแม้จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้เช้าแค่ไหน แต่ก็มักชอบกดเลื่อนนาฬิกาปลุกไปเรื่อยๆ จนทำให้เวลาในการอาบน้ำแต่งตัว มันยืดยาวออกไปมากกว่าเดิม จนเกือบจะเข้างานสายอยู่เป็นประจำ แต่ในทุกวันตาล ก็จะมีสารถีที่คอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวัน และไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือนายเอ็มแฟนหนุ่มของเธอนั่นแหละ อีกแล้วสิที่ต้องขับรถเร็วอย่างเงี้ย นี่คือคำพูดของเอ็ม หลังจากที่ขับรถออกจากบ้านไปเพียงไม่ไกลมาก ตอนนั้นเอ็มได้แต่นั่งทอดถอนหายใจ แบบคนหนักใจสุดขีด ที่ต้องขับรถฝ่าสิ่งกีดขวางบนท้องถนน เพื่อทำตามที่แฟนสาวสั่ง ซึ่งในขณะที่ขับรถ เอ็มก็มักได้ยินคำพูดที่หยาบคายของตาล ที่สบถออกมาอยู่เป็นระยะ ในวันนั้นเธอดูมีอารมณ์ฉุนเฉียวมาก เธอต่อว่าทุกสิ่งที่ขวางหน้า รวมถึงหันมาต่อว่าที่เอ็ม ขับรถไม่ได้ดังใจเธออีกด้วย ตาลโมโหยังรุนแรง เพราะกลัวจะเข้างานไม่ทันเวลา พอในวันนี้ มีลูกค้าที่นัดคุยงานกัน มารออยู่ก่อนหน้านั้นแล้วด้วย แถมเธอยังหันมาต่อว่า หาว่าเอ็มใจเย็น ไม่ยอมแซงคันข้างหน้าไป เอ็มก็ตอบกลับมาว่า เขาไม่สามารถแซงได้หรอก เนื่องจากเป็นเส้นทึบ และมีรถติดอยู่ข้างหน้าหลายคัน แต่ตาลก็ยังคงต่อว่าเขาไม่ยอมหยุด ส่วนเอ็มที่ทำหน้าเจือน และเงียบมาตลอดทาง จนกระทั่งถึงหน้าออฟฟิศ ซึ่งตาลมาถึงออฟฟิศเลยเวลาเข้างานกว่า10 นาที ตอนนั้นตาลก้าวลงจากรถ แล้วปิดประตูใส่เอ็มเสียงดัง อย่างคนที่ยังมีอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ โดยเอ็มไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขาขับรถจากไปด้วยความน้อยใจแฝง ด้วยนาทีนั้น ตาลก็หันมามองตามรถไป เพราะใจรู้สึกนึกเป็นห่วงเอ็มขึ้นมาอย่างน่าประหลาดครับ เวลาผ่านไปจนเกือบจะเลิกงาน ตาลก็เริ่มมีความรู้สึกกระวนกระวายใจ คิดถึงแฟนหนุ่มขึ้นมา เธอจึงตัดสินใจโทรติดต่อไปหาเอ็มก่อนด้วยความรู้สึกผิด ที่เมื่อเช้านี้ เธอใช้ถ้อยคำรุนแรงกับเขา ไม่นานนักเอ็มก็กดรับสาย ตาลจึงเอ่ยถามไปทันทีว่า ตอนนี้อยู่ไหน แล้วกินข้าวหรือยัง เอ็มกลับเงียบไปชั่วครู่ ตอนนั้นตาลได้ยินเพียงเสียงลมหายใจ ที่ดังฝืดฟาดของแฟนหนุ่ม ตาลก็ถามออกไปครั้งว่า ได้ยินเสียงของเราบ้างหรือเปล่า ถ้าได้ยิน ก็ช่วยตอบด้วย แล้วเอ็มก็ได้ตอบกลับมาว่า อยู่ที่บ้าน ทำกับข้าวเอาไว้ให้แล้วนะ เอ็มตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงดูหน่อยๆจากนั้นเอ็มจึงพูดทิ้งท้ายไว้ วันนี้หลังเลิกงานแล้ว เรียกรถกลับเองได้ไหม รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ตาลเองก็ตอบตกลงว่า จะให้วินมอเตอร์ไซค์ไปส่ง เพราะคิดว่าแฟนหนุ่มยังไม่หายงอน ก่อนที่สายจะถูกตัดไป ในเวลาราว2 ทุ่ม ตาลอาศัยวินมอเตอร์ไซค์มาส่งที่บ้าน เมื่อมองเข้าไปในบ้าน ก็แปลกใจที่เห็นว่าบ้านดูมืดมาก ไฟสักดวงเอ็มก็ไม่ยอมเปิด แต่แล้วตาลก็ต้องเอะใจอีกอย่างครับ ที่เห็นว่าบ้านถูกล็อกอย่างแน่นหนา และเพิ่งจะมานึกขึ้นได้อีกทีว่า ลูกกุญแจบ้านมันอยู่กับเธอนี่นา แล้วเอ็มจะกลับเข้าบ้านได้ยังไงกัน ในเมื่อเอ็มลืมลูกกุญแจไว้อยู่ที่ตาล และมันก็มีอยู่เพียงดอกเดียวด้วย มันเป็นไปไม่ได้แน่ สิ้นความคิดนั้นครับ มันดันมีคล้ายกับสัมผัสเย็นๆมาปะทะที่ต้นคอ ตอนนั้นตาลรู้สึกขนลุกวาบขึ้นมาในทันที น่าประหลาดในที่วันนี้ อากาศที่แสนจะร้อนอบอ้าว แต่ดันมีลมเย็นพัดเข้ามาได้ แถมเป็นลมเย็นเพียงวูบเดียวเท่านั้นด้วยสิครับ แล้วตาลก็เริ่มได้ยินเสียงกอกแกกอยู่ข้างใน มันเป็นเสียงของคนเดินลากส้นเท้าไปมา ตามด้วยเสียงคล้ายวางจานลงบนโต๊ะอาหาร ปิดท้ายด้วยเสียงช้อนส้อมกระทบกัน และทุกเสียงก็เงียบไป ซึ่งสิ่งแรกที่ตาลคิดออกก็คือ เอ็มต้องอยู่ข้างในบ้านนั่นแหละ แต่พอคิดดูดีๆ มันจะเป็นไปได้เหรอ ที่เอ็มจะเข้าไปในบ้านได้ ทั้งที่แม่กุญแจยังล็อกอยู่ ตาลจึงลองตะโกนเรียกเอ็มดู เอ็ม อยู่บ้านใช่ไหม ตอบเราหน่อย ใช่ เขาอยู่บ้าน เธอเล่าว่า หลังจากที่ตะโกนถามไปอย่างนั้น เสียงของเอ็มก็ตอบสวนขึ้นมาในทันที แต่เสียงเหมือนไม่ได้ดังมาจากในบ้าน มันเหมือนเสียงเอ็มมากระซิบที่ข้างรูหูเสียมากกว่า ตอนนั้นตาลเข้าใจว่า เอ็มคงจะโกรธตาล จนไม่อยากจะวกรถกลับมาเอากุญแจ ตาลก็เลยไขกุญแจเข้าไป แต่พอเปิดประตูเข้าไปสินี่ครับ ปรากฏว่าบ้านยังถูกปิดไฟมืดสนิทอยู่อย่างเดิม แต่ตอนนั้นเหมือนมีเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ในบ้าน มันดังไปมาอยู่ 2-3 ที ตาลจึงคลำทางไปหาสวิตช์ไฟ พอแสงสว่างวาบเท่านั้นแหละครับ ตาลก็ตะโกนเรียกหาเอ็ม ถามว่าหายไปไหนแล้วล่ะ พร้อมทั้งพูดออกมาอย่างสำนึกผิด เอ็ม เราขอโทษนะ เรื่องเมื่อเช้าเนี่ย เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว ได้ยินกันบ้างไหมเนี่ย แต่มันปราศจากเสียงตอบกลับมา ตอนนั้นได้แต่ยืนงง และเรียกหาแฟนหนุ่มอยู่นาน เมื่อเดินไปที่โต๊ะอาหาร ก็เห็นว่ามีอาหารจานโปรดของตาลซึ่งเป็นเมนูข้าวคลุกกะปิ วางตั้งอยู่จานเดียวโดดๆตาลเห็นถึงกับน้ำตาซึมไหลในทันที และได้ใช้ช้อนตักขึ้นมาชิมไป 2-3 คำด้วยความหิว แต่ตาลบอกอย่างนี้ครับ คำแรกความรู้สึกของเธอนั้น เหมือนกินข้าวเปล่า มันจืดชืดไร้รสชาติสิ้นดี แถมเมื่อสูดดมเข้าไป กลับรู้สึกว่ามันไม่มีกลิ่นของข้าวคลุกกะปิเลย ไม่มีกลิ่นอะไรด้วยซ้ำเธอจึงวางช้อนลง แล้วคิดว่าเอ็มน่าจะไม่สบาย เลยขึ้นไปนอนพักหรือเปล่า ตาลเดินขึ้นบันไดไปยังห้องนอน กระทั่งไปเจอเอ็ม ที่นอนคุดคู้อยู่บนเตียง หันหลังให้ เอ็มเหมือนคนไม่สบายจริงๆตาลเข้าไปสวมกอดเอ็มในทันที แล้วบอกว่าขอโทษที่พูดแรงไป เอ็มตอบกลับมาแค่ว่า รู้แล้ว แต่แล้วตาลก็ต้องผละตัวเองออกจากเอ็มอย่างรวดเร็ว พอตอนนั้นรู้สึกตกใจที่ตัวของเอ็ม เย็นวาบเหมือนก้อนน้ำแข็ง แล้วจังหวะนั้นเอ็ม ก็ค่อยๆหันหน้ามามองที่ตาล ภาพนั้นทำเอาตาลถึงกับผงะ ที่เห็นว่าเอ็มตาบวมช้ำ เหมือนกับว่าได้ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก แต่พอถามว่าเป็นอะไรในตอนนั้น เอ็มก็ไม่ตอบ ตาลจึงเดินทำทีลงมาข้างล่าง กะว่าเดี๋ยวจะสั่งของอร่อยมาง้อแฟนเสียหน่อย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร ตอนนั้นพี่อาม พี่ชายของเอ็มได้โทรมาถามตาลว่า ตอนนี้ตาลอยู่ไหน ตาลเองก็ตอบไปว่าอยู่บ้านแล้วเพิ่งเลิกงาน พี่อามก็เงียบ และบอกว่าให้ตาลทำใจดีๆไว้นะ เพราะตอนนี้เอ็มเสียแล้ว เอ็มประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตาลได้แต่นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ เพราะตอนที่ได้ยิน เธอใจเสียไปเลย เธอรู้ดีว่า พี่ชายของเอ็ม เขาไม่ใช่คนที่ขี้อำ เป็นคนจริงจังกับทุกเรื่อง แต่อีกใจมันค่อนข้างแย้งกัน เพราะจะเป็นไปได้ยังไง ก็ในเมื่อเอ็มนอนอยู่บนห้อง ทำกับข้าวเอาไว้ให้ แล้วตาลก็กอดเอ็มสัมผัสตัวเอ็มอยู่เลย ในเวลานั้นตาลยังไม่ได้บอกพี่อาร์มเรื่องนี้นะครับ ตั้งใจจะรอฟังว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไรต่อ พอเขาเริ่มสองจิตสองใจ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่เอ็มจะขอร้องให้พี่อาร์ม โทรแกล้งมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเอ็มคงทนนิสัยเจ้าอารมณ์ของตาลไม่ได้ ก็เลยอยากจะแก้เผ็ด กระทั่งพี่อาร์มเขาพูดขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า รายละเอียดเอาไว้คุยที่โรงพยาบาลนะ พี่ไม่รู้ว่าตาลไม่น่าจะรู้หรอก เพราะกู้ภัยเขาโทรไปหา แต่ตาลไม่รับสาย พี่จะโทรบอกแค่นี้แหละ หลังจากนั้นตาลก็รู้สึกว่าตัวเองใจตกไปที่ตาตุ่ม เริ่มสับสนแล้วว่า อะไรคือความจริงกันแน่ แต่หลังจากที่พี่อาร์มวางสายไป ตาลได้ตัดสินใจก้าวฉับๆขึ้นบันไดไปยังห้องนอน เพื่อที่จะเช็คว่าเอ็มยังนอนอยู่ที่เดิมหรือเปล่า แต่จังหวะที่ค่อยๆแง้มประตูมองส่องเข้าไปข้างในห้อง ก็เห็นเพียงห้องโล่งๆกับผ้าปูที่ถูกพับไว้อย่างเรียบร้อย มันน่าแปลกใจไปไหม ที่เมื่อกี้ก็ยังเห็น และได้คุยกับเอ็มอยู่เลย แล้วตอนนี้เอ็มหายไปแล้ว นาทีนั้นหัวใจเต้นไม่เป็นสับ แต่แล้วจังหวะที่กวาดสายตามองไปรอบห้อง เธอรู้สึกได้ว่าที่หางตาของเธอ มันเหมือนเห็นเอ็มยืนหลบอยู่ตรงมุมห้อง ซึ่งประตูห้องนอนที่แง้มไว้ มันบังตัวเอ็มเอาไว้ ทำให้ตอนแรกตาลไม่เห็นว่าเอ็มยืนอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อสายตาของตาลเลื่อนต่ำลง ก็มองเห็นว่าปลายเท้าและขากางเกงของเอ็ม มีรอยเลือดติดอยู่ ตาลเกิดตกใจมาก ทำให้ไม่กล้าเลื่อนสายตาขึ้นไปมองใบหน้าของแฟน พอเห็นดังนั้น ตัดสินใจปิดประตูหนีด้วยทันที โดยที่ตาลยังคงยืนอยู่ด้านนอกห้อง ห่างจากประตูแค่ 2-3 ก้าว ความรู้สึกตอนนั้นตกใจกลัวไปชั่วขณะ ซึ่งตาลชั่งใจตัวเอง กำลังโดนแฟนหนุ่มจัดฉากอำว่าเป็นผีหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจโทรไปที่เบอร์ของพี่อาร์มอีกครั้ง แต่พี่อาร์มก็ยังไม่ว่างรับสาย ระหว่างนั้นจึงตัดสินใจว่า เดี๋ยวจะผลักประตูเข้าไปดูให้รู้แล้วรู้รอดอีกครั้งเลยว่า มันเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งตาลตัดสินใจผลักประตูเข้าไปทีละนิด ทีละนิด แล้วตอนนั้นสิ่งที่ทำให้ต้องผวาตกใจก็คือ ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงเบื้องหน้า อยู่ในสภาพคอหักพับไปข้างหลัง ส่วนขาข้างเหมือนจะหักผิดรูป และข้อเท้าแบบพับเข้าด้านใน ทั้งยังมีเลือดสีแดงโชกอยู่ตามตัว และนั่นเป็นภาพที่ทำให้ตาล รู้สึกช็อกไปในทันที เพราะชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือเอ็ม แฟนหนุ่มของเธอนั่นเองแหละครับ จังหวะนั้นตาลไม่อยู่รอถามอะไรแล้ว เธอวิ่งหน้าตั้งลงจากบันได พร้อมทั้งกรีดร้องโวยวายด้วยความตกใจกลัวอย่างสุดขีด หลังจากตาลไปถึงโรงพยาบาลที่พี่อาม โทรมาแจ้งข่าวไว้ ตาลก็ขอโทษที่มาถึงช้า เธอเล่าว่าเป็นเพราะว่าตาล เข้าใจว่าพี่โทรมาอำ เพราะตอนนั้น เธอได้มีการพูดคุยกับเอ็ม ทีแรกพี่อามก็เหมือนจะไม่เชื่อนะครับ แต่เมื่อให้ดูสายที่โทรคุยกับเอ็ม ก็เล่นเอาพี่อาร์มตกใจไปมากเหมือนกัน แล้วพี่อาร์มก็ได้พาพี่ตาลเดินไปที่ห้องพักศพ เพื่อที่จะรู้ว่า ทุกสิ่งที่พูดมันคือความจริงทุกอย่าง ในตอนนั้นตาลไม่กล้าดู เพราะสภาพการตายที่น่าสยดสยอง เกินกว่าที่จะกั้นน้ำตาและทนดูได้ ตาลเห็นแค่เสื้อผ้าของแฟนเธอ ก็ทรุดลงนั่งร้องไห้อย่างไม่อายใคร พร่ำบอกแต่ว่าเธอขอโทษที่พูดไม่ดี ถ้าเอ็มได้ยิน ขอให้ยกโทษให้ด้วย จากนั้นพ่อแม่ญาติพี่น้องของฝ่ายเอ็ม ก็เดินทางมารับศพไปประกอบพิธี ในระหว่างนั้นจึงได้มีการพูดคุยกันว่า เอ็มเสียชีวิตเพราะอะไร ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆหลังจากที่เอ็มขับรถไปส่งตาลที่ออฟฟิศแล้ว ขาขับรถกลับบ้าน โดยตรงเส้นทางที่ขับกลับ เป็นถนนสายหลัก และมันเป็นคนละทางกับที่มาส่งแฟน แต่เอ็มเกิดดวงถึงฆาต ขับรถไปประสานงานกับรถยนต์ที่เลี้ยวยูเทิร์นมาตัดหน้ารถเขาอย่างจัง ทำให้รถของเอ็ม กระเด็นไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง ซึ่งดูแล้วว่าทั้งคู่ น่าจะขับมาด้วยความเร็วที่สูงมากพอสมควร คู่กรณีเจ็บหนัก ส่วนเอ็มคอหักตายคาพวงมาลัยรถ โดยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้บอกให้ฟังอีกว่า ตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสภาพของเอ็ม ก่อนนำร่างเขาลงจากรถ พบว่ามีคราบน้ำตาเจิงนองบนใบหน้า ดูเหมือนว่าเอ็มจะร้องไห้เสียใจอะไรสักอย่างมาหนักมาก ก่อนที่ประสบอุบัติเหตุ เมื่อตาลได้ฟังอย่างนั้น ก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาโดยไม่อายใครอีกรอบ เกลียดตัวเองที่ใช้อารมณ์กับเอ็มมากเกินไป เธอรู้สึกผิดมาก เพราะจริงๆแล้วเอ็มไม่ใช่คนที่ชอบขับรถเร็ว แต่ทุกครั้ง เขามักจะขับรถไปส่งเธอให้เข้างานได้ทันอยู่เสมอ และนึกโทษตัวเองที่ทำให้แฟนหนุ่ม ขับรถกลับบ้านด้วยความเร็วขนาดนั้น เขาคงเสียใจ และอยู่ในอารมณ์น้อยใจที่ตาลชอบต่อว่าเขา หลังจากผ่านพ้นงานเผาศพของเอ็มไปเพียงวันเดียว ตาลก็กลับมาเข้านอนที่บ้านหลังนี้เหมือนเช่นเดิม เธอยังคงวางหมอนไว้สองใบเพราะความเคยชิน ตอนนั้นทั้งรู้สึกเศร้า คิดถึง และความรู้สึกเหล่านั้น มันก็มากพอ กับความหวาดกลัวเลยเลยครับ พอตาลบอกว่ายังคงจำภาพล่าสุดที่เห็น สภาพวิญญาณของเอ็ม ที่คอหักและมีเลือดเต็มตัวได้เป็นอย่างดี ก่อนเข้านอนคืนนั้น ตาลสวดมนต์ และขอให้เอ็ม ได้รับบุญจากสิ่งที่เธอตั้งใจทำด้วย แต่ก่อนที่ตาลกำลังจะพลอยหลับไป จู่ๆได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ตรงที่หน้าห้องนอน เสียงเหมือนคนเดินลากขาอยู่สักพัก ทำเอาตาลขนลุกไปหมดทั้งตัว เพราะเธอนอนอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว และจะเป็นไปได้ยังไง ที่จะมีคนเดินไปเดินมา ถ้าไม่ใช่โจร ก็ต้องเป็นผี ซึ่งเธอไม่อยากให้เป็นทั้งสองอย่าง แต่ไม่นานนัก เสียงเดินลากเท้าก็เงียบลง คืนต่อมา ตาเลิกงานค่ำกว่าทุกวัน และขณะที่ตาลกำลังเดินขึ้นบันได เพื่อไปยังห้องนอน ตาลได้กลิ่นธูปลอยมา และมีเสียงเหมือนกระดูกลั่นอยู่ด้านหลังของเธอ เสียงนั้น ดังไล่หลังเธอ จนถึงห้องนอนก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเสียงคนเดินลากเท้า ทำให้ตาลรู้ได้ทันทีว่า น่าจะเป็นดวงวิญญาณของเอ็ม ที่ยังไม่ยอมไปไหน ตอนนั้นตาลได้วิ่งเข้าไปในห้อง แต่ก็ลืมปิดประตู และตอนนั้นเองทำเอาตาล ตกใจมากอีกครั้ง ที่ประตูห้องนอนมันถูกปิด และกดล็อกห้องเองต่อหน้าต่อตาของเธอ ตอนนั้นทำใจดีสู้เสือพูดออกไปว่า เอ็ม เอ็มตายไปแล้วนะ อย่ามาหลอกเราเลย เรากลัว ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ สิ้นเสียงนั้น ไฟในห้องก็ดับลงพรึบ พร้อมกับเสียงเอ็ม ที่มากระซิบข้างหูตาลว่า ไม่ ยังไม่อยากตาย เขาอยากอยู่กับเธอ นาทีนั้นตาลร้องไห้โฮ แล้วไฟในห้องก็สว่างขึ้นมาในทันที ซึ่งคืนนั้นตาล ได้ไปขอนอนกับเพื่อนสนิท ไม่กล้าที่จะกลับมานอนที่บ้านหลังนั้นอยู่นานเป็นเดือน จนเวลาล่วงเลยไป 3-4 ปี ตาลก็เริ่มรู้สึกเลยว่า เอ็มเริ่มยอมปล่อยแล้ว หรือจะได้ไปเกิดแล้ว ตรงนี้ตาลก็ไม่แน่ใจ เพราะอยู่ๆจากที่เคยรู้สึกว่าเอ็ม วนเวียนอยู่กับเธออยู่ตลอดเวลา เอ็มเริ่มหายไป ไม่ได้ยินเสียง ไม่ฝันถึง ไม่มีสิ่งใดเลย ที่สื่อว่าเอ็มยังอยู่กับตาล ก็นั่นแหละครับ ตาลก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติสุข แต่ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องอยากจะมีความรักครั้งใหม่ อีกเลยครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้